อ่ะสวัสดีครับกวางชนล้านนาครับ แมงมะงามคามประเมินนะครับแหมชุดหนึ่งนะครับเนาะอ้าวครับวันนี้มาดู วันนี้เป็นผมผมเอาลงครับหรือว่ากวางที่ผมเอาลงในวันนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้เป็นไซส์อยู่สองแปดหกเจ็ดนะครับนะ นะครับเป็นแมง พ่อแม่ที่ผม เอาสายเดิมพันนะครับปีแล้วที่ว่าเปิ้นปลดระวางนะครับที่ จนเงินหมื่นนะครับเนาะจนเงินพันเงินหมื่นนะครับมาทำตัวนี้สองหกนะครับหกสาม นะครับออกออกจะเป็นเหมือนหน้าซองนะครับแต่ก็อ้ากว้าง นะครับแต่ตัวมันลวดมากนะครับโอ้อย่างนี้นะครับ อ่ะตัวนี้เตียวไปไหนละตัวนี้เตียวไปไหนละเอาขึ้นมาตรงนี้นะครับ ดูแมงณวันนี้นะครับค่อนข้างที่จะพอใจได้เลยนะครับนะอันนี้ปัตตไดนะครับปัตตไดอ่ะมาดูตัวนี้ โอ้ตัวอันนี้ยักษ์นะครับเนาะอ้าวครับ มีหลายๆตัวที่ตอนนี้นี่ นะครับนี่ครับ ครับแล้วคมมากนะครับผมบอกว่าคมมากเลยฮะ สำหรับแมงวันนี้นะครับเป็นแมง บางตัวเป็น วี ไอ พี ด้วยซ้ำนะครับนะ นะครับแล้วก็เต็มรุ่นเต็มทรงนะครับแล้วก็ บางทีเนี่ยบางบางตัวนี่ผมก็บัได้บางทีวันนี้กะว่าจะให้เอาไปไลฟ์นะครับเนาะแต่แมงมันขึ้นบันนักนะครับแมงมันขึ้นบันนัก นะครับก็เลยจำเป็นต้องเอามาลงที่ร้านนะครับเพราะว่าในร้านบ่มีของเลยนะครับ ครับผมอันนี้นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับไซส์อยู่ประมาณสองแปดนะครับสองแปดก็มีสองเก้าก็มี นะครับตัวนี้เป็นยังไงพ่องเอามาดูกันนะครับแมง นี่ครับ นี่ครับ นะครับเป็นแมงโจรโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็หน้าตาคมนะครับคมบางคมนะครับเป็นสายเดิมพันทั้งนั้นนะครับที่ทำนะปีแล้วที่เราต่อยอดมาจากจากรุ่นพ่อนะครับสู่รุ่นลูกนะครับเนาะ แล้วก็ปีนี้สายถือว่า โอเคเลยครับนี่ครับ นะครับนี่อ่ะครับผม อ่ะมันมีบนักนะครับมีบนักแต่ วันนี้มีบนักแต่ว่าถือว่า อ่าผมผมเอาแมงแบบเกรด วี ไอ พี เลยนะครับค่อนข้างจะเกรด วี ไอ พี เลยนะครับนี่ นะครับแมงมูนี้อยู่ตัวนี้นะสองเก้าครับสองเก้า เจ็ดศูนย์นะครับเบิดอาจจะเป็นสองเก้าหกเก้าเนาะอ่ะบัดนี้วัดเตือ นะครับมาตัวนี้นะครับมาตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ตัวนี้เป็นใจอือหือนี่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  นะครับปืนแต่ละตัวนะครับคมทั้งนั้นนะครับมามีทู่เลยนะฮะผมบอกก่อน นะครับผมบอกก่อนว่ามีทู่เลยนะครับ อันนี้นอขี้หมาปอบหมี ปอนะ <laughs> นอขี้หมาปอบหมี ครับตัวนี้สองหกนะครับนะครับหกสามนะครับ เอา อันนี้ผู้ชม ชมกันไหนผมขอดูสิครับตัวนี้เป็นแมงเหลืองเหลืองมะนาวนะครับเนาะ เหลืองมะนาวแต๊ะๆโอ้ย นะครับ หายาก <laughs> วี ไอ พี เลยครับ วี ไอ พี เลยนะวันนี้นะครับนะ นะครับอื มหามาได้ละก้าเนอชุดนี้นะครับสำหรับชุดนี้ชุดหน้าไม่แน่
ถ้ามันชนดีจะปิ๊กมาให้ไอโอเป็นพ่อพันธุ์
<laughs> อ่า ครับผมได้เลยครับอ่ะครับ
ครับจะปิ๊กมาให้
อ่าอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเนาะละแมงเกาะเหลืออยู่ประมาณนี้นะครับ ที่ลงนะครับ แต่ว่านี่ลงปุ๊บหมดปั๊บนะครับนะครับ อ่ะโอเคครับตาม ตามสภาพ ลูกค้าเอาไปเล่นแล้วคัดผ่าน มันก็มีลูกค้าติดตามมาอ่ะโอเคครับสวัสดีครับ
พ่อเหลือมะนาวดี